การ Live สดและการขายของออนไลน์ต้องเสียภาษีอย่างไร มาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าหลักสำคัญของภาษีเงินได้คือ เมื่อมีรายได้ก็ต้องเสียภาษีนะจ๊ะ ในการค้าขายแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดบริษัท แม้ว่าจะไม่มีหน้าร้าน แค่ขายของออนไลน์ ขายในนามบุคคลธรรมดา ไม่ว่าจะขายผ่าน Facebook Live สด Shopee หรือ Lazada หรือช่องทางอื่นๆ ก็ถือว่ามีเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 ที่จะต้องเสียภาษีเงินได้ ดังนั้นถ้ามีรายได้จากการขายของออนไลน์ถึงเกณฑ์จะต้องยื่นแบบภาษีด้วยนะคะ ส่วนจะต้องจ่ายภาษีจำนวนเท่าใด หรือสุดท้ายคำนวณแล้วไม่ต้องจ่ายภาษีเลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านมีเงินได้สุทธิ คือ รายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนมากน้อยขนาดไหน เรามีตารางคำนวณภาษีเบื้องต้นให้ค่ะ ว่าถ้ามีรายได้เท่านี้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์จะเสียภาษีเท่าไหร่กันนะคำถามต่อมา การ Live สดขายของออนไลน์ มีรายได้เท่าไหร่ถึงจะต้องยื่นแบบภาษีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นบุคคลธรรมดา ถ้ามีเงินได้ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำก็จะต้องยื่นแบบภาษีค่ะ กรณีคนโสดมีรายได้เกิน 60,000 บาทต่อปีจะต้องยื่นแบบภาษี กรณีมีคู่สมรสต้องจดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะมีรายได้ฝ่ายเดียวหรือทั้งสองฝ่ายรวมกันเกิน 120,000 บาทขึ้นไป จะต้องยื่นแบบภาษีใครที่รู้ว่ามีรายได้ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำเนี้ยก็อย่าลืมไปยื่นแบบภาษีกันนะคะ เพราะตอนนี้เขามีกฎหมายให้ธนาคารส่งข้อมูลเงินเข้าบัญชีให้กรมสรรพากร ถ้าคุณขายดีมีการโอนเงินเข้าบัญชีถึงเกณฑ์กรมสรรพากรเขาได้รับรายงานตัวเลขเงินเข้าบัญชีธนาคารไปแล้วค่ะ ต่อมาเรามาดูการคำนวณภาษีเงินได้จากการ Live สดขายของออนไลน์ทำอย่างไร วิธีการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์มีดังนี้ การคำนวณภาษีจากเงินได้สุทธิ คือ การนำรายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อน และนำเงินได้สุทธิมาคูณอัตราภาษีก็จะได้ภาษีที่ต้องเสียจ้า ซึ่งคำว่ารายได้คือ รายได้ร่วมจากทุกช่องทางเลย ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการขายบน Facebook Live สด LINE หรือแพลตฟอร์มอย่างอื่น เช่น Shopee หรือ Lazada นั่นเอง มาดูเรื่องของการหักค่าใช้จ่าย สามารถเลือกหักได้ 2 วิธีคือ 1. หักอัตราเหมา 60% หรือ 2. หักค่าใช้จ่ายตามจริง ส่วนเรื่องของการหักค่าลดหย่อน จะเป็นไปตามที่กรมสรรพากรกำหนด ว่ามีอะไรลดหย่อนได้เท่าไหร่บ้าง อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอยู่ที่ 5-35% เป็นอัตราก้าวหน้าคือ ยิ่งเงินได้สุทธิสูง ยิ่งเสียภาษีอัตราสูง เรามาดูตัวอย่างตารางคำนวณภาษีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นบุคคลธรรมดา คำถามยอดฮิตคือ ถ้ามีรายได้จำนวนเท่านี้บาท จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ วันนี้เราจึงทำตารางคำนวณภาษีเบื้องต้นมาให้ดูกัน เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์ ร้านค้าออนไลน์ที่ขายของในนามบุคคลธรรมดา ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนตั้งบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล สามารถประเมินตนเองเบื้องต้นได้ว่า ถ้ามีรายได้แต่ละขั้นจะเสียภาษีกี่บาท การคำนวณนี้ใช้วิธีหักค่าใช้จ่ายเหมา 60% และหักค่าลดหย่อนเพียงแค่ค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท อย่างเช่น เรามีรายได้ 1 ล้านบาท หักค่าใช้จ่าย 600,000 บาท หักค่าลดหย่อน 60,000 บาท มีเงินได้สุทธิ 340,000 บาท เราจะต้องเสียภาษี 11,500 บาทนั่นเอง และพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จะประหยัดภาษีได้ยังไงบ้าง บางท่านเห็นยอดภาษีในตารางข้างต้นแล้ว รู้สึกจะกลุ้มใจกันเลย จะต้องทำยังไงถึงจะลดยอดภาษีลงมาได้บ้าง เพราะจริงๆ การขายของก็มีต้นทุนที่สูงกว่า 60% อยู่แล้ว เราก็จะมาแนะนำวิธีที่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์ จะสามารถประหยัดภาษีลงมาได้ ในเบื้องต้นทำได้ 2 วิธีด้วยกันคือ 1. เลือกหักค่าใช้จ่ายตามจริง แทนการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา 60% โดยพ่อค้าแม่ค้าที่จะต้องการหักค่าใช้จ่ายตามจริง จะต้องจัดทำบัญชีเงินสดรับจ่าย และเก็บเอกสารประกอบการจ่ายค่าใช้จ่าย เช่น ต้นทุนสินค้า ค่าขนส่ง ค่าเช่า ค่าจ้างลูกจ้าง ค่าโฆษณา หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการขายต่างๆ ซึ่งจะต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะว่ามีการจ่ายจริง ใครเป็นผู้รับเงิน และเกี่ยวข้องกับกิจการหรือไม่ และวิธีที่ 2 ใช้สิทธิ์ลดหย่อนต่างๆเพิ่มเติม เช่น ค่าลดหย่อนบุตร ค่าลดหย่อนเบี้ยประกันชีวิต ค่าลดหย่อนดอกเบี้ยบ้าน เป็นต้น การ Live สดหรือขายของออนไลน์ถึงกำหนดจ่ายภาษีเมื่อไหร่ รายได้จากการค้าขายไม่ว่าจะผ่านหน้าร้านหรือผ่านการขายออนไลน์ ถือเป็นรายได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 จะมีภาระในการยื่นนำส่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปีละ 2 ครั้ง ดังนี้ ภาษีครึ่งปี เรียกว่าแบบภงด 94 กำหนดยื่นตั้งแต่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายนของปีนั้นๆ และภาษีประจำปีเรียกว่าแบบภงด 90 กำหนดยื่นตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 31 มีนาคมของปีถัดไป การไม่ยื่นแบบภาษีต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท และเงินเพิ่ม 1.5% ต่อเดือน ของเงินภาษีที่ต้องชำระ สำหรับภาษีอีกหนึ่งตัว ถ้ามีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาท อย่าลืมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หากมีรายได้จากการขายทั้งปีเกิน 1.8 ล้านบาท นับตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม พ่อค้าแม่ค้าจะต้องไม่ลืมไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และนำส่งแวตให้กรมสรรพากรด้วยนะคะ ขอย้ำ อย่าชะล่าใจไปนะคะ เพราะอย่างที่บอกกรมสรรพากรเขาได้รับรายงานเงินเข้าบัญชีจากธนาคารแล้ว มีตัวเลขอยู่แล้ว และภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นบอกเลยว่าเป็นภาษีที่มีเบี้ยปรับที่ค่อนข้างสูง สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมสรรพากร www.rd.go.th ค่ะ